เมื่อพูดถึงเรื่องของเสียง เรื่องของเสียง หรือแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆนั้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์ เขาได้ศึกษาเรื่องเสียง เขาได้แบ่ง เรื่องเสียงต่างๆออกไปมีศัพท์ที่ควรจะรู้จักอย่างนึงหลายคำเหมือนกันในเรื่องของเสียง ในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า sound ไอ้ sound เนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ย มันจะหมายถึงเสียงทั่วๆไปที่เกิดขึ้น เสียงลมพัดเสียงใบไม้ร่วงเสียงฟ้าร้อง เสียงรถยนต์วิ่ง อะไรเหล่านี้ มันเป็น sound หมด นะครับ แต่มีคำอีกคำหนึ่งที่เราเรียกว่า acoustic acoustic เนี่ยจริงๆแล้วมันหมายถึงเสียงที่ออกไปอย่างบริสุทธิ์ที่ต้องการ จะสร้างขึ้นหรือจะรับรู้ นะครับ อย่างเสียง อะคูสติกนั้นเป็นเสียงที่เกิดจากเครื่องมืออย่างเช่นเสียงทรัมเป็ตเป่า โซโล่ อย่างนี้หรือเสียงไวโอลินสีใสๆอย่างนี้ แล้วได้ยินเสียงอันนั้นเป็นเสียงไวโอลินแท้ๆ อย่างนี้มันคือลักษณะของอะคูสติก นะหรือเสียงร้อง เพลงที่เป็นเสียงร้องจริงๆเสียงโซปราโน ร้องออกไปเป็นเสียงโซปราโนชัดๆเสียงร้องชัดๆอย่างนั้น ลักษณะนั้นคืออะคูสติก แต่มันจะมีสิ่งอื่นอีกอย่างนึงที่รู้จักกันคือ noise noise คือเสียงที่รบกวนเข้ามานะครับเสียงที่รบกวนเข้ามานั้นอาจจะเกิดขึ้นได้หลายอย่าง ที่เรามักจะแบ่งกันก็คือเสียงที่มันเกิดขึ้นจากการ อย่างที่หนึ่งก็คือเสียงอันเกิดจาก ความบกพร่อง ของเครื่องมือ เช่น เสียงฮัม จาก เครื่อง จากลำโพง หรือเสียงหวีดจากลำโพง นะฮะอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็น noise ที่มันเข้ามาโดยผ่านทางเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เหล่านั้น noise ประการที่สองที่เราจะรู้จักกันก็คือ noise ที่เป็นเสียงไม่พึงประสงค์ที่มันผ่านเข้ามา เช่นห้องที่ไม่เป็นอะคูสติกก็คือห้องที่ไม่ได้มีการเก็บเสียงกั้นเสียง เช่นมีการเดิน จากรองเท้าส้นสูงกับพื้น แล้วสัญญาณมันผ่านเข้ามานะหรือเสียง อะไรฮะไอของตกเพลงลงไป อย่างนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะพบกันก็คือเสียงที่เรา ยุ่งยากมากควบคุมยากมากก็คือเสียงที่เกิดขึ้นมาเช่นเสียงฟ้าร้องขณะที่ทำอัดเสียงอยู่เสียงฟ้าร้องโครมคราม หรือเสียงรถยนต์วิ่งเสียงมอเตอร์ไซค์ ที่แผดลั่นเข้ามาอย่างนี้ พวกนี้ ก็ถือเป็น noise นะครับ ในการที่จะใช้ เรื่องเสียงเนี่ยเรื่องเสียงเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เราก็มักจะต้องการเสียงใสๆนะก็จะมักจะต้องมีห้อง ที่ดี ไม่มีการสะท้อนของสัญญาณ เสียงโดยเฉพาะสัญญาณเสียงสัญญาณ ที่เกิดจากคลื่นต่างๆนะครับไปสะท้อนกระจกสะท้อนไอ้วัสดุที่มีความมันวาว นะฮะเรามักจะใช้ห้อง ที่มีวัสดุเป็นผนังห้องที่มันซับเสียงแปลว่าเสียงผ่านเข้าไปแล้ว มันแอบสอบอยู่ในนั้นไม่สะท้อนกลับมา เพราะถ้าสะท้อนกลับมามันก็อาจจะเป็น noise ได้ ในเรื่องเสียงนี่เหมือนกันครับสัญญาณของเสียง นะฮะสัญญาณของเสียงคลื่นเสียงที่ผ่านออกไปนะครับมันมีสัญญาณอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะบางอย่างเราก็เรียกกันว่า เป็นอะไรเดซิเบล เดซิเบลหมายถึงความดังของเสียง นะฮะเป็นความดังของเสียง จะกี่เดซิเบล นะฮะ เสียงมัน ลักษณะของเดซิเบลจริงๆเกิดจากการ เทียบสัญญาณจากการเคาะ ไอตัว ระฆัง นะจริงๆเขาไม่ใช่ระฆังตอนหลังเขาใช้ส้อมเสียง ส้อมเสียงจะเป็นลักษณะเหมือนตัวยูแล้วมีขาต่อแล้วก็เคาะสัญญาณมันให้สัญญาณดังเท่าไหร่ เขาจะไปวัดกับคลื่นนะเป็นลักษณะของเดซิเบล ก็มาเป็นลักษณะสากลเป็นอะไรฮะมาตรฐานสากล ที่เราเอามาใช้ในการวัดระดับของเสียง อีกอย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะของที่เราเรียกว่าเฮิร์ตซ์ เฮิร์ตซ์อันนี้มันไม่ใช่สัญญาณเกิดจากเสียงออกมา แต่เป็นสัญญาณของคลื่น นะของคลื่น ไฟฟ้าที่ก่อให้เกิดเสียง ลักษณะนี้ เราเรียกว่าเฮิร์ตซ์ นะฮะ ซึ่งมันจะใช้ในวงการของการส่งกระจายเสียงทั้งหลาย นะแพร่เสียงออกไป นะแพร่สัญญาณไฟฟ้าออกไป กี่เฮิร์ตซ์ เป็นจำนวนเฮิร์ตซ์นะฮะ แม้กระทั่งในวงการวิทยุในการที่จะส่งสัญญาณไฟฟ้าออกไปในอากาศ ก็ มีจำนวนนับเป็นเฮิร์ตซ์เช่นเดียวกัน